หลวงวิลังกะ อย่างเป๋นเคารพบรรพบุรุษเนาะ ตังผมเขาเปิ้นฮ้องว่าปลัง เป๋นปลังนี่เนาะ แล้วก็กิ๋นข้าวฮ้องว่าส้มอึบ ของปี้เขาฮ้องว่าหยังครับ
ส้มแมะ
ส้มแมะ อันนี้คืออยู่ตี้แม่ริม อันนี้หมู่บ้านหยังก่อ
เมืองกะ
เมืองกะเนาะ เมืองกะ
สะลวง
ตำบลสะลวงจ้ะ
อำเภอแม่ริม
อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่นะ แต่กับอู้ต้นๆ เนี่ยเหมือนกั๋น แต่ว่าตรงป๋ายตั้งแต่สำเนียงอาจจะบ่เหมือนกั๋นเนาะ ผมส้มอึบ อันนี้ส้มแมะนี่เนาะ
ถ้าไป ไปตี้ไหนเหรอ
เฮอกั๋นฮอ
อ๋อ
ลานี่อู้ว่าหื้อครับ
ฮู้ละว่ายอะ
โอ้ อันนี้บ่เหมือนกั๋นเลย ไข่ ไข่ฮ้องว่าหยังไข่
กระดม
ของผมกระต้อม เออ อันนี้ยังจะเหมือนกั๋น กระต้อมกับหยังก่อ
กระดม
กระดม อุ้ย เนี่ยเปิ้นฮ้องอาโอยอะ อี่ป้านี่ฮ้องอาโอยเนี่ย หรืออันนี้ปี้บ่ฮู้
อันนี้บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ แม่นี่ฮ้องอาแม่ อาแม่เนี่ย อามะ อาแม่ แม่เนี่ย
อ๋อ อันนี้ป้าก็บ่ฮู้นะเพราะว่าป้าเขาบ่ค่อยสนใจ๋อะเนาะ
อันนี้ก็บ่ฮู้นะ
แต่ก่อนเนาะ
เออ ผมก็เหมือนกั๋นนะ
อย่างไปไฮ่นี่ก็ฮู้อยู่ สมมุติว่า ฮู้ละว่ายไปไหนเนาะ
เออ อันนี้เหมือนกั๋น
เออ ไปไฮ่แล้วฮู้ไม้อะ เอาไปไฮ่นี่ฮู้ไม้ลง
อ๋อ จะไปตี้ไหนเฮอกั๋นฮอ เนี่ย เฮอกั๋น
ปลูกนานี่ฮู้ยุ่มอีหลง